ทุกคนคะ คุณเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งเพื่อนรอบตัวของคุณ เขาดูท่าทางมีนิสัยแปลกๆ ดูเป็นนิสัยที่คุณเองก็รู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ไหม แต่พอถึงเวลาจริงๆ คุณกลับมารู้ภายหลังว่า คนคนนี้แหละที่เป็นคนที่มี IQ สูง และเป็นคนที่ฉลาดและทำงานเก่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณเองคงรู้สึกแปลกใจใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วนิสัยของคนเหล่านี้มีให้เห็นหรือมีให้สังเกตตั้งแต่ตอนเป็นเด็กด้วยซ้ำค่ะ และในเส้นทางของการเลี้ยงลูก หากตอนนี้คนที่เข้ามาฟังอาจจะมีลูกมีหลานที่ยังคงเป็นเด็กในช่วงวัยนี้ และคุณรู้สึกว่าคุณเป็นกังวลกับนิสัยที่เป็นพฤติกรรมแปลกๆ นิสัยที่ดูว่าลูกของคุณหรือหลานของคุณ แตกต่างจากคนทั่วไป คุณอย่าเพิ่งกังวลนะคะ เด็กอาจจะมีสัญญาณของคนที่เป็นคนที่มี IQ สูง หรือว่าเป็นคนฉลาดนั่นเองค่ะ บางคนยังคงกังวลเกี่ยวกับนิสัยไม่ดีบางอย่างของลูก บางอย่างของหลาน ซึ่งคุณรู้หรือเปล่าคะ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาแสดงให้เห็นว่าเด็กที่มี IQ สูง ก็มักจะมีนิสัยไม่ดีอยู่ 6 ข้อ ซึ่งนิสัยเหล่านี้เป็นนิสัยแปลกๆ ที่ในที่สุดกลับกลายเป็นทำให้เขาเป็นเด็กมี IQ สูงและฉลาดค่ะ งานวิจัยบอกเอาไว้ว่านิสัยที่ 1 คือนิสัยขี้ลืมค่ะ พ่อแม่หลายคนเป็นกังวลเมื่อเห็นว่าลูกมักจะขี้ลืม คิดว่าลูกเป็นคนสมาธิสั้น หรือว่าขาดสมาธิหรือเปล่า หรือเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงแล้วสภาวะนี้เป็นนกลไกการป้องกันและการควบคุมตนเองของสมองค่ะ บางคนให้ลูกไปโรงเรียน พอเลิกงานมาเลิกเรียนมา ลูกลืมกระเป๋าไว้ที่โรงเรียน บางคนลูกของคุณใส่รองเท้าสลับมากับเพื่อนอีกคน หรือบางคนให้ไปเข้าค่ายลูกเสือ แต่ไม่เคยได้อุปกรณ์ทำครัวที่ให้ไปกลับมาเลย เดินตัวปลิวกลับมาแล้วก็บอกว่าลืม ซึ่งในทำนองเดียวกันนี้มันเกี่ยวข้องกับสมองของเด็กค่ะ มันเหมือนกับระบบคอมพิวเตอร์ที่จะต้อง restart หลังจากที่ใช้งานเป็นเวลานาน ช่วงเวลาที่เด็กหยุดนิ่ง มันก็คือช่วงเวลาที่สมองกำลังอัปเดตระบบค่ะ งานวิจัยเขาบอกว่ามันแสดงให้เห็นว่าการขี้ลืมไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียด แต่มันยังกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กได้อีกด้วย เพราะตอนที่เด็กขี้ลืมนั่นคือตอนที่สมองกำลังอัปเดตระบบค่ะ และเมื่อเด็กอยู่ในสถานะนี้ พวกเขาอาจจะกำลังสร้างโลกจินตนาการของตัวเอง หรือเขากำลังคิดเฉพาะเรื่องที่เขาสนใจ พฤติกรรมที่ดูเหมือนว่าเขาขี้ลืมเหล่านี้ กลับกลายเป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่าลูกหรือหลานของคุณเป็นเด็กฉลาดอย่างยิ่งค่ะ ข้อที่ 2 เด็กดื้อรั้นและไม่เต็มใจที่จะรับฟังคำแนะนำ เด็กๆทุกคนมีบุคลิกภาพเป็นของตัวเอง เมื่อเราพิจารณาจากลักษณะทางจิตวิทยาด้านบุคลิกภาพ เด็กดื้อและไม่เชื่อฟังส่วนใหญ่จะเป็นเด็กอารมณ์ร้อน ซึ่งเด็กเหล่านี้จะเป็นคนที่มีความคิดอิสระ มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณไม่สามารถบังคับให้เด็กพัฒนาไปในทิศทางที่คุณต้องการได้โดยตรง ดังนั้นตัวของคุณเองจะต้องวางตัวให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก่อน และไม่สามารถสั่งสอนลูกจากตำแหน่งที่สูงกว่าได้ สิ่งนี้จะทำให้ลูกของคุณมีพฤติกรรมที่แบบว่าคุณไม่ปลื้มเท่าไหร่นะคะ อาจจะมองดูแล้วว่าทำไมเราถึงได้ลูกที่ดื้อขนาดนี้ และลูกหลานของเราทำไมไม่เชื่อฟังไม่เคารพเราเลย ดังนั้นนะคะ การที่คุณเห็นว่าลูกคุณดื้อ อย่าเพิ่งสรุปว่าเขาเป็นคนไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะกำลังปรับและพัฒนา ลูกของคุณอาจจะมีแนวโน้มว่าจะฉลาดและมี IQ สูง เพราะเขามีความคิดเป็นของตัวเองตั้งแต่ยังเด็กค่ะ ข้อที่ 3 เขาพูดมากจนเกินไป พ่อแม่หลายคนรู้สึกหงุดหงิดที่ลูกหลานบางครั้งทำไมพูดมาก พูดน่ารำคาญ พูดเยอะ แต่มีเพียงไม่กี่คนหรอกนะคะ ที่จะรู้ว่าเด็กที่พูดมากๆเนี่ยเขามีพรสวรรค์ แปลว่าเขามีการจัดเรียงภาษาได้ดี ภาษาเป็นเครื่องมือหลักในการสื่อสาร และเป็นการคิดกระบวนการต่างๆของมนุษย์ ดังนั้นเด็กที่พูดเก่งพูดมาก แปลว่าเขามีทักษะทางภาษาค่ะ และมันสะท้อนให้เห็นถึงสติปัญญาของเด็กด้วย เด็กที่ชอบพูดชอบคุย แปลว่าเขามีคลังคำศัพท์คลังคำพูดมากมายในหัว และเขามีปฏิกิริยาตอบสนองกับสิ่งต่างๆ และที่สำคัญเขามีความสามารถในการคิดอย่างเป็นตรรกะที่แข็งแกร่ง เพราะไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถพูดสื่อสารออกมาได้เลย ดังนั้นคุณจะพบว่าเด็กๆสามารถพูดคุยเกี่ยวกับหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟัง หากเขาฟังดีเขาจะได้ข้อมูลมาก เขาก็จะพูดได้ดี หรือบางครั้งก็เป็นทักษะการคิด อยู่ดีๆ เด็กอาจจะพูดในสิ่งที่เด็กกำลังคิดออกมา และในขณะเดียวกัน หากคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วคุณต้องการพัฒนาทักษะด้านนี้ของลูก คุณก็ต้องสนับสนุนส่งเสริมเขา เวลาที่เขาคุยเขาพูดกับคุณก็อย่าไปดุ อย่าไปเอ็ดเขาว่าทำไมพูดมาก เพราะว่านี่เป็นทักษะที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามก็ได้นะคะ เด็กที่พูดมาก เด็กที่พูดเก่ง เขามีทักษะภาษาที่เหนือกว่าตั้งแต่ยังเด็ก แต่เขายังต้องได้รับการสอนการบอกในสถานการณ์ต่างๆ ว่าเรื่องใดควรพูดเรื่องใดไม่ควรพูด ดังนั้นแทนที่คุณจะเบื่อหรือรำคาญที่ลูกคุณพูดมากพูดเยอะ คุณต้องเคารพการตัดสินใจของเขา คุณต้องเคารพในสิ่งที่เขาจะพูดหรือแสดงออก แต่คุณจะต้องคอยบอกคอยแนะนำคอยสอน ว่าอันไหนเป็นภาษาสุภาพ อันไหนพูดได้ อันไหนพูดไม่ได้ อันไหนเป็นคำที่เหมาะสม และที่สำคัญให้เขาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ดังนั้นคุณจะพัฒนาเด็กได้จากตรงนี้ และลูกของคุณจะกลายเป็นคนเก่งในอนาคตค่ะ ข้อที่ 4 เด็กที่มีความอ่อนไหวง่าย คุณเคยสังเกตไหมล่ะคะ ว่าลูกของคุณอ่อนไหวต่อสิ่งแวดล้อมไหม อย่างเช่น แค่ถูกเอาของเล่นไปก็ทำให้ร้องไห้แล้ว หรือบางทีโดนดุนิดหน่อยก็อารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย ความอ่อนไหวไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นแง่ลบเสมอไป แต่ในทางตรงกันข้าม มันสามารถเป็นสัญญาณของสติปัญญาละเอียดอ่อนได้เลยนะคะ คนที่มี IQ สูงจะมีทักษะสังเกตที่ดีมาก และเขาก็เลยเกิดอารมณ์คล้อยตามที่หลากหลายได้ด้วย เช่นเดียวกัน คุณรู้ไหมว่านักวิทยาศาสตร์อย่างนิวตันในวัยเด็ก เขาเป็นคนที่อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเป็นอย่างมาก และนั่นที่ช่วยให้เขาค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงของสากลของโลกเรา ดังนั้นหากตอนนี้ลูกของคุณเป็นเด็กที่อ่อนไหว คุณก็ต้องอดทน คุณก็ต้องเข้าใจ เพราะนี่อาจเป็นพรสวรรค์ที่ล้ำค่าของลูกของคุณก็ได้ค่ะ ข้อที่ 5 นิสัยแปลกๆ นั่นก็คือ ยุ่งกับการเล่นมากจนเกินไป บางครั้งพ่อแม่เรียกก็ไม่สนใจ พ่อแม่โทรหาก็ไม่รับสาย มัวแต่เล่น มัวแต่ห่วงเล่น หลายคนรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมลูกๆเอาแต่เล่น โดยต้องถึงกับตักเตือนถึงกับตีกันเลยทีเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่เขาเล่น การที่เขาไม่สนใจ ความเป็นจริงแล้วเพราะเขามีสมาธิสูงค่ะ การที่เขาโฟกัสอยู่กับการที่เขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนไม่วอกแวกไม่สนใจอย่างอื่นที่อยู่รอบข้าง บางครั้งเขากำลังเล่นเกมหรือเขากำลังทำบางอย่าง คุณเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่หัน คุณถามอะไรเขาก็ไม่ตอบ เพราะเขามีสมาธิสูงกับการโฟกัสในอย่างอื่นที่เขากำลังทำอยู่ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยบ่งบอกว่าเขามีพฤติกรรมที่จะมีแนวโน้มที่มีสมาธิสูง คนมีสมาธิสูงต่อไปก็จะฉลาด เมื่อเด็กๆอาจจะกำลังทำกิจกรรมเช่น อ่านหนังสือ วาดรูป คุณก็ไม่ควรที่จะเข้าไปกวน หรือไม่ควรที่จะไปเรียกเขาในตอนนั้น ความมุ่งมั่นจะเป็นรากฐานที่ผลักดันผู้คนให้สู่อนาคต ดังนั้นคุณต้องปล่อยให้ลูกของคุณทำในสิ่งที่เขากำลังตั้งใจอยู่ หากจะขัดจังหวะตอนนั้นก็ต้องดูเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าหากผู้ปกครองไม่สนใจ ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ลูกทำอยู่นั้นเป็นการแสดงออกถึงความฉลาดที่แท้จริง คุณจะเป็นคนทำลายความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กด้วยมือของคุณเองค่ะ ข้อที่ 6 นิสัยแปลกๆที่ชอบที่จะเล่าสิ่งที่ผู้อื่นพูด เด็กบางคนอาจจะเผลอพูด เรื่องที่คนอื่นเพิ่งจะพูดไป หรือบางครั้งเขาอาจจะดูละครดูการ์ตูน หรือดูโฆษณา แล้วเขาเอาคำคำนั้น หรือเอาสิ่งที่เขาเห็นเขาฟังเอามาพูดต่อค่ะ ผู้ปกครองอาจจะรู้สึกว่าลูกๆของตัวเองทำไมไม่มีความคิดสร้างสรรค์ทำไมต้องพูดตามหรือพูดซ้ำสิ่งที่คนอื่นพูดไปแล้วอยู่เสมอ แต่ถ้าคุณลองคิดดูอีกที ความสามารถของเด็กที่สามารถท่องจำคำเหล่านี้ซ้ำๆกันได้ แสดงให้เห็นว่าเขามีความจำที่น่าทึ่งมาก ผู้ปกครองไม่ต้องห้ามบุตรหลาน ให้เขาทำไปเลยค่ะ เขาอาจจะฟังประโยคบางอย่างจากการ์ตูน ซึ่งอาจจะเป็นคำที่เป็นภาษาการ์ตูนที่เราไม่เข้าใจความหมาย แต่เขากลับท่องจำคำนั้นได้ และเอามาพูดต่อ ซึ่งนั่นมันก็เป็นเรื่องที่ดี และที่สำคัญปัจจุบันมันก็จะมีเพลง หรือมีประโยคที่เขาฮิตกันในวัยเด็กๆ ซึ่งบางทีผู้ใหญ่ก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่สามารถที่จะท่องจำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่เด็กๆฟังแค่ไม่กี่รอบเขาสามารถจดจำและท่องคำเหล่านั้นได้ นั่นแหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขามีแนวโน้มที่จะ IQ สูงแล้วก็ฉลาด และอย่างที่คุณเห็นนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้ทั้ง 6 ข้อ คุณอาจจะมองว่ามันเป็นนิสัยแปลกๆ เป็นนิสัยไม่ดี และคุณอยากจะแก้ไข แต่ในความเป็นจริงแล้ว สนับสนุนให้ถูกทางจะดีกว่า เพราะนี่เป็นนิสัยที่มีการวิจัยเขาสรุปออกมาว่า คนที่มี IQ สูงมักจะมี 6 พฤติกรรมแปลกเหล่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันนะคะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ